อกบทเพลินๆไม่ไม่เคยมี
อยู่ห้องแอร์
เออ
อะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับ
เออ
ต้องฝุ่นต้องป่าช้าต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถามนี่
แต่เราก็รับเล่นหมดเลย
ถามจริงๆถามจริง
สนุกสนุกเราชอบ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 
ๆเราอยากเล่นเป็นคนดีบ้างไหมครับ
โอ้ย
เพราะพี่นาคเราก็
คือไม่เพราะว่าไม่งั้นมันใกล้ชีวิตจริงไม่ถ้าได้บทคนดีมันใกล้ชีวิตจริงเกินไป
อ่ามันดูง่ายไป
เราไม่อยากเล่นอะไรที่มันใกล้ชีวิตจริงไง
ชีวิตจริงเป็นคนดี
ใช่ ก็เลยแบบไม่ค่อยรับบทคนดีครับมันใกล้ชีวิตจริงเกินมันง่ายไป
ถามต่อไปว่าอะไรดีอะ
เออมันง่ายไป
แล้วบทแล้วอ่ะอย่างบทคนไม่ดีมันต้องฝึกการไหมพี่ชิน
หุย
โอ้โห
เหนื่อยทำการบ้านหนัก
หล่อ
ใช่แต่แต่ช่วงนี้ตัวอย่างค่อนข้างเยอะ
ฝึกหนักเลย อ่า
โอ้
ตัวอย่างค่อนข้างเยอะ
ย
เอาอีกแล้วนะ
ก็เลยแบบดูได้
เอา reference มาจากไหน
เอาอะไร
เยอะแยะเยอะแยะอุ้ยทุกวันนี้เยอะแยะมากเราเราเปิดไถๆก็เห็นแล้วเราไม่ไม่ต้องทำการบ้านเยอะ
หรอ
เออนอกจากเราเป็นคนดีแล้วเรายังเป็นว่าที่สามีในอนาคตที่ดีด้วยเข้าเลย
ว้าว
ไม่ใช่ว่าที่เป็นแล้ว
นี่ เอาไปแล้วด้วยเออ
เป็นแล้วก็
เป็นไงบ้างมันเริ่มได้ใช้ชีวิตมาสักพักนึงแล้วมัน
เมื่อวานเป็นวันครับ
มันมีมันมีการเจิมยังไงไหม
เจอไหม
เทสระบบเสียงในบ้าน
เซอร์ราวหรือว่ากึกก้อง
ว่ามันว่าห้องมันเก็บเสียงไหม
อ่า
แล้วก็เราต้องเช็คว่าที่เขา built-in อ่ะมันแข็งแรงหรือเปล่า ใช่ใช่ผม
ทำไมบ้านบ้านปลูกติดคนอื่นเหรอ
ฮะ
บ้านมันปลูกติดคนอื่นเหรอ
มันไม่ได้มันก็ มันก็ไม่ได้ห่างเยอะอ่ะ
เออ
ถ้ามันไม่เก็บเสียงก็ไม่ได้
แล้วพอเช็คแล้วเป็นไงว่าขามันแน่น
อุ้ยดีดีดีแข็งแรงแข็งแรง
ดีนะ
ใช่ใช่ผู้รับเหมาทำไว้ดี
อ๋อแสดงว่าผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ผ่านผ่านผ่านดีครับก็อาจจะมี นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ใช่เรื่องอะไรที่แก้ไม่ได้ครับ
เอออ่ะแล้วคุณภรรยาว่าไงบ้างกับพอได้ย้ายเข้าไปอยู่อย่างเต็มที่แล้ว
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนดีเหมือนกันนะ
เออเป็นไงบ้างพอเขา
happy ครับคือเมื่อคืนก็ เมื่อคืนก็นอนคุยกันว่า เฮ้ยดีเนาะแบบเรา เต็มที่กันมาแล้วนี่คือผลจากสิ่งที่เราเหนื่อยความภูมิใจอะเหมือนหันไปหันไปคุยกันแล้วแบบ หันไปคุยกันแล้วเออบอกบอกบอกกันแล้วกันว่าภูมิใจเนาะที่แบบ สิ่งนี้มันเป็นบ้านในฝันเราเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจทั้งคู่ครับ
แล้วพอเข้าบ้านไปอยู่มันต้องมีเคล็ดลับหรือมีทริคอะไรไหมอ่ะ
ผมว่า เรียนรู้ทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้กันอยู่นะหมายถึงว่าต่อให้อยู่ด้วยกันมาสิบเอ็ดปีแล้วอะแต่ก็ยังมีอะไรเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลายิ่ง ตอนนี้เราย้ายเข้าไปอยู่บ้านแล้วใช่ไหม แปลว่าเราจะเจอกันตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ทุกวัน อ่า
มันก็จะต้องมีอะไรที่ผุดขึ้นมาเรื่อยๆที่ทำให้เราต้องเรียนรู้กันอีกอยู่ดีอะ
เราหรือเขา
ทั้งคู่นะ
เหรอ
อืมเพราะว่า ก่อนหน้านี้ ไปกลับใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คืออยู่ด้วยกันเลย
อืม
การอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะ
เราต้องเรียนรู้กันอีกนะ
มันมีอารมณ์มาเพราะว่าด้วยความที่เราเคยสมมติอ่ะ
มีอารมณ์อะไร
หมายถึงว่า เบื่อหน้ากันไหมหรือว่าแบบเอาเจอเธอทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ผมทั้งไม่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 ได้เบื่อหน้ากันนะครับไม่ไม่เพราะว่า ถ้าเบื่อหน้ากันสิบเอ็ดปีเบื่อกันไปแล้วครับ อืมมันไม่ได้มันมันไม่ได้เบื่อครับมัน มันคือการเจอนิสัยบางอย่างที่
ปูปู
ที่ใช่มันเป็นเรื่องปกตินะไม่อ่าเช่น
ปูใหญ่มาก
เออเออเออ
อ่ะ
ลิลลี่ทำอะไร
ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาก็จะไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ ทำอะไรข้างเตียงเราก็วางแหมะไว้อย่างนั้น เช่นแบบทิชชู่
มันไม่เป็นระเบียบอ่ะ
เราก็วาง อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เจอไง
เออ
ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอเขามาเจอเขาช็อกไหม
ด่าสิรออะไร <laughs> ก็ดี
เออ
ก็ทำให้เราแบบอ๋อเออเออเออไม่ติดสบายนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเก็บ
อ่าแล้วเขาล่ะสิ่งที่เราไม่เคยเห็นสิบเอ็ดปีพอมาเห็นในบ้านที่อยู่หลังเดียวกัน
ยังยังไม่มีอะไรที่แบบ ยังไม่มีอะไรที่แบบ เฮ้ย เราว่าง
แสดงว่าเขาเป็นภรรยาที่เพียบพร้อมในฝันเลย
ดีดี
มันมันต้องต่างคนต่างปรับไหมเพราะว่าแบบว่า
ชม
คนนี้ครึ่งนึงคนนี้ครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย
อยู่แล้วครับ หมายถึงว่า <coughs> ผมว่า relationship ไม่รู้นะ ไม่รู้ ผมไม่ได้เป็น expert แต่ว่า ผมว่า relationship ที่ดีมันไม่ใช่การมาหากันตรงกลางนะ แต่มันคือการที่ เลือกที่จะปฏิบัติกับคนคนนี้ยังไงมากกว่า เช่นแบบ บางทีเรื่องนี้ทำให้เราหงุดหงิด แต่เราค่อยไปหงุดหงิดของเราอะ อย่าไปหงุดหงิดตรงนั้นอะ มากกว่าที่จะแบบ เพราะบางสิ่งบางอย่างต่อให้เราพยายามปรับอะ เราก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ นึกออกปะ ก็เลยรู้สึกว่า บางเรื่องไม่ต้องปรับหรอก แต่ว่าเลือก ปฏิบัติหรือว่าเลือกที่จะ ไม่ใช้อารมณ์ตรงนั้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ มากกว่ามากกว่าที่จะแบบ เออเลิกนิสัยบางอย่างเพราะบางอย่างมันนิสัยมัน มันไม่ใช่นิสัยอะมันเป็นสันดานของคนว่ะคนคนหนึ่งอะ หมายถึงว่าคำว่าสันดานสำหรับผมมันคือแบบนิสัยที่เป็นเราอะ เออมันก็มีหลายเรื่องที่ผมพยายามเปลี่ยนตัวเองแล้ว แต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเลือกที่จะ ปล่อยวาง ดีที่สุด
เราขยับ status เนาะเป็นแบบ
สามี
คุณสามีแล้วเป็นพ่อแล้ว
จริงๆก็ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ ก็คือเราจดทะเบียนกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ก็ก็ ทุกวันนี้ก็ เมื่อวานเพิ่งเพิ่มก็คือเราอยู่บ้านเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่ด้วยกัน
บ้านก็ อยู่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลย ตื่นเต้น เมื่อคืนตื่นเต้นมากเพราะแบบ เชี่ยนี่คือบ้านเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออตื่นเต้นบวกภูมิใจครับ
เออ
แล้วเขาตื่นเต้นไหมหรือเขาหลับเลย
ตื่นเต้นแต่เขาเหนื่อยเขาตื่นเช้า <laughs> ใช่เพราะว่าทำพิธีแบบเหมือนทำเมื่อวานเข้าไปอยู่พอเลิกดี
อ๋อตื่นเช้าเออ อ่า
ก็ไปกันตั้งแต่หกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลับค่อนข้างเร็วเมื่อวาน
สุดท้ายแล้วเราแต่งเมื่อไหร่พี่ขอถามหน่อย
จริง ๆ ที่มองที่มองกันไว้คือสิ้นปีครับ งานนะงานนะ ใช่ครับ
แต่ทำพิธีนู่นนี่นั่น
ใช่งานนะครับ ตัวงานแต่งอะครับ สิ้นปีใช่ที่ที่คุยกันไว้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่ช
โอเคิค่ะ
น
บ้านยังไงดีบ้านเก็บเสียงดี